เพราะว่ามันเป็นโรคกรรมพันธุ์นะมันเป็นที่พ่อแม่ให้มาตั้งแต่เล็กตั้งแต่เกิดเลยอะ เราไม่รู้รู้ตอนที่เรามาตรวจตอนที่เราตั้งครรภ์เราถึงจะรู้ว่าเราเป็นโรคนี้เพราะเขาจะคัดกรองทาลัสซีเมียถ้าเป็นเมื่อไหร่เราไม่สามารถที่จะมีบุตรได้แต่ของแอนแอนมีได้นะคะสองคนแล้ว
อืม
แล้วตอนนี้ก็ลูกก็ทานเห็ดเหมือนแอน แล้วก็แอนทานนะตอนแรกอ่ะแอนไม่เชื่อเหมือนกันเป็นคนดื้อเรื่องอาหารเสริมเรื่องสมุนไพรนี่คือไม่เชื่อเลยเพราะว่าเราทำงานโรงพยาบาลแล้วเราก็เห็นคนนะกินยาผลสุดท้ายก็คือเสียชีวิตตายเราไม่เชื่อเราจะรักษาตัวเองเราจะดูแลตัวเองเรากินอาหารยังไงให้มันเข้าไปแล้วมันสามารถที่จะผลิตเม็ดเลือดของเราได้คือคิดแบบนั้นอ่ะแต่
อืม
สงสัยมากเลยพี่หนึ่งเอาเห็ดหลินจือแดงมาให้มันยังไงเป็นยังไงอยากทดลองคือลองเลย กินแล้วก็พิสูจน์หมดทุกอย่างเลยตรวจโรคตรวจค่าของเลือดตัวเองตรวจหมดทุกอย่างคือว่ามันจะเป็นยังไงแล้วมันจะดียังไงทำไมถึงจะสร้างเม็ดเลือดเราได้ในเมื่อเรากินยาโรงพยาบาลมาเป็นอายุ สามสี่สิบ แล้วยังไม่เม็ดเลือดเราไม่เคยขึ้นเลยพอจะสร้างเอามาสร้างร่างกายมันก็แตกตัวอ่อนแล้วก็แตกตัวอ่อนแล้วก็แตกไม่สามารถที่จะมาลำเลียงให้เรามีชีวิตเป็นปกติได้เลยเอาเลี้ยงร่างกายให้ได้เลยคือเราต้องไปเติมเลือดตลอดเหมือนค่าของเลือดเม็ดเลือดแดงแค่สิบเก้าไปโรงพยาบาลคุณหมอว่ายังโอเคคุณยังเดินได้อะต้องรอให้คนบริจาคเลือดมาเราถึงจะรับเลือดได้อะทั้งที่เราจะตายแล้วนะตอนนั้นอะเหลืออยู่สิบเก้า ยี่สิบอะไรแบบเนี้ยเออแล้วทีเนี้ยก็เลยบอกว่าศึกษาด้วยตัวเองดีกว่ารักษาตัวเองก็เลยกินเห็ดกินแล้วก็กินตอนแรกนะขับมามันทั้งแบบว่า คือขับออกมาหมดเลยนะออกมาเป็นเลือดข้างนั้นก็คือแบบเลือดออกแบบว่าทั้งขึ้นข้างบนลงข้างล่างเลยอะลงมาแบบนั้นเลยอะแล้วก็หนึ่งปีแอนกินอย่างมีวินัยหนึ่งปีแล้วแอนไปเช็คค่าของเลือดเลือดแอนถึงสามสิบนะคะ
โอ้
อ่าแล้วก็คือโดยเฉพาะคนที่อยู่น่าจะรู้นะคะว่าเม็ดเลือดแดงอ่ะมันจะมีอะไรสร้างให้เราได้อ่ะที่จริงร่างกายสร้างใช่ไหมทำไมขบวนยังไงเห็ดหลินจือตัวนี้ถึงจะไปทำให้เม็ดเลือดแดงอ่ะเราดีขึ้นได้อ่ะมันมหัศจรรย์จริงๆนะแอนแบบว่าเคารพและศรัทธาในเห็ดหลินจือมากเลยสามารถที่จะสร้างเลือดแอนได้อ่ะให้แอนเอาไปลำเลียงคือเลี้ยงร่างกายแอนจนมีชีวิตทุกวันนี้ที่จริงป่านี้แอนคงจะไม่มายืนอยู่ตรงนี้นะแอนน่าจะอยู่
อืม
คือเมรุหรือวัดแล้วอะค่ะประมาณนั้นคือคุณหมอบอกว่าไม่ถึงสี่สิบด้วยนะโรคนี้จะเป็นโรคที่คุณหมอบอกว่าอายุจะสั้นด้วยค่ะเห็นไหมแต่ละคนที่มาคือจะตัวเหลือง
อืม อืม
ม้ามโต
ใช่ไหมใช่ใช่
ใช่แล้วแอนก็ตัดถุงน้ำดีแล้วนะเพราะว่าถุงน้ำดีนิ่วในถุงน้ำดีนี่มาจากโรคทาลัสซีเมียนะซึ่งอายุขนาดแอนเนี่ยจะไม่เป็นถุงนิ่วในถุงน้ำดีนะตอนนี้ตัดแล้วถ้าตัดแล้วระบบการย่อยจะไม่ดีเลยแต่แอนกินเห็ดหลินจือระบบการย่อยของแอนนะไม่มีปัญหาเมื่อก่อนแอนกินตอนเช้านะตอนเย็นไปอัลตราซาวนะดูมันก็ยังเต็มกระเพาะคือมันไม่ย่อยเลยคือรวนไปหมดทั้งร่างกายเลยแต่คือแบบว่าเรารับประทานแล้วโอ้ขนาดกินนะห้าห้าอะไรแบบนี้ก็คือตอนนี้ทานมาสามปีแอนตั้งแต่ทานเห็ดหลินจือไม่เคยต้องให้เลือดแม้แต่ครั้งเดียวตอนนี้คือสุดยอดมากเลย